สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งานร่วมกันนะครับของตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนนะครับ Star 143 III นะครับทำงานร่วมกับตัวลิ้นชักเก็บเงินนะครับ โดยจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือการตั้งค่าให้ตัวลิ้นชักนะครับ เด้งก่อนแล้วก็ค่อยปริ้นใบเสร็จออกมานะครับ แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือจะให้ใบเสร็จปริ้นออกมาก่อนนะครับ แล้วลิ้นชักค่อยเด้งนะครับ จะเป็นยังไงไปดูครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ Control Panel ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ View Device and Printer นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ตัว printer ของเราตัวนี้นะครับ จะเป็น Star ตัวนี้นะครับ TSP 143 ตัวนี้นะครับ คลิกขวานะครับ จากนั้นไปที่ Printer Property นะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ Device Setting นะครับ ก็ในหัวข้อ Installable Option ตัวนี้นะครับ ให้เลื่อนไปที่หัวข้อที่ 4 นะครับ ตัวนี้นะครับจาก Buzzer นะครับ ให้เลือกเป็น Cash Drawer นะครับ จากนั้นนะครับตัวหัวข้อด้านล่างตรงนี้นะครับมันจะมีให้เลือกอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Document Top ลิ้นชักนะครับ จะเด้งก่อนแล้วก็ค่อย print ใบเสร็จออกมานะครับ Document Bottom ตรงนี้นะครับ ก็คือจะ print ใบเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ลิ้นชักค่อยเด้งนะครับ ผมจะเลือกเป็น Document Top ตัวนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นกดโอเคเลยครับ เดี๋ยวผมจะไป print ให้ดูนะครับ ไฟล์แล้วก็ print นะครับ เลือกเครื่อง print ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด print นะครับ นี่นะครับตัวนี้ลิ้นชักจะเด้งก่อนนะครับ แล้วก็ตัวใบเสร็จค่อยปริ้นออกมานะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเลือกให้ปริ้นออกมาก่อน แล้วก็ลิ้นชักค่อยเด้งนะครับ จาก Document Top นะครับ เลือกเป็น Document Bottom นะครับ จากนั้นกดโอเค แล้วก็ print นะครับ นี่นะครับ ตัวใบเสร็จจะปริ้นออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ลิ้นชักค่อยเด้งนะครับ